สวัสดีครับคุณครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายนะจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับต้องบอกว่าดัชนีนะครับยัง เป็นภาพของการพักตัวลงมานะครับแต่ว่า ปรับตัวลงมาไม่ได้แรงมากนะครับต้องบอกว่ารอบบ้านวันนี้เนี่ยดูแล้วจะค่อนข้างที่จะพักตัวแรงกว่านะโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่ม ตลาดที่เป็นเทคโนโลยีนะครับพวกนี้จะลงมาค่อนข้างแรงนะครับส่วนบ้านเราแน่นอนนะครับ ในส่วนของกลุ่ม พอหุ้นกลุ่ม เทคเนี่ยมันมีการปรับตัวลงนะครับวันนี้ก็แน่นอนในส่วนของเดลต้านะครับก็เป็นตัวที่เข้ามากดดันดัชนีนะครับประกอบกับนะในส่วนของกลุ่มพลังงานแล้วก็ปีโตนะครับวันนี้เนี่ย มีแรงขายเข้ามานะครับหลังจากโอ้โหก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับตามทิศทางของราคาน้ำมันนะแต่ว่าเช้านี้เนี่ยราคาน้ำมันมีการอ่อนตัวลงมานะครับหลังจากทางสหรัฐเนี่ยมีการ ผ่อนคลายนะครับในเรื่องของการส่งออกน้ำมันนะของเวเนนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูสรุปกัน เซ็นเด็กช่วงเช้าลบไป5จุดนะครับ13ปิดไป1326นะครับมูลค่าการซื้อขาย ก็ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างบางนะฮะ 22,000 ล้านบาท นะโดยส่วนของกลุ่มที่กดดันนะอย่างที่เรียนไปเนาะ เดลต้านะจาก ทิศทางของตลาดกลุ่มเทคนะครับ เกาหลีไต้หวันพวกนี้นะวันนี้ปรับตัวมาค่อนข้างแรงนะครับวันนี้เดลต้าลงมา2บาทนะแล้วก็ กลุ่มพลังงาน กับปีโตนะครับวันนี้เนี่ยกดดันดัชนีค่อนข้างเยอะ นะครับเนื่องจากตามทิศทางราคาน้ำมันนะที่อ่อนตัวลงนะครับปตท.นะครับลงมา75สตางค์สผ.ลงมา1บาทนะครับ IVL 50สตางค์นะครับ ไทยออยล์ลงนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยกลุ่มพลังงานนะครับที่กดดันนะครับแล้วก็วันนี้ OLT นะมีแรงเข้ามาด้วยนะกับตัวก๊าซ นะครับก็ทำให้ตัวดัชนีเนี่ยนะมีการอ่อนตัวลงนะครับคือภาพรวมต้องบอกว่า ขายหลายกลุ่มไหมไม่ได้หลายกลุ่มนะถ้าเราดูเนี่ยหลักๆคือมีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็กลุ่มพลังงานปิโตรแค่นั้นเองนอกนั้นก็เป็นลักษณะรายตัวนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแรงขายที่เข้า มาแบบรุนแรงอะไรมากมายนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นบวกกันบ้างนะฮะฝั่งที่เป็นบวกเนี่ยต้องบอกว่า ถ้ามาเป็นกลุ่มเลยเนี่ยนะจะเป็นกลุ่มแบงค์ นะครับเมื่อวานนี้ลงแรงเมื่อวานนี้ลงไม่ได้แรงโทษทีเมื่อวานนี้มีการปรับตัวลงนะวันนี้ rebound ขึ้นK-Bank KTB นะ SCB BBL พวกนี้ rebound ขึ้น Tisco พวกนี้เห็นไหมฮะ แต่ถามว่ากลุ่มไหนที่ขึ้นมาแล้วมีภาพของการบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะจะเป็นในส่วนของกลุ่ม พวกสินค้า IT นะครับอย่างเช่น Com7 บวกมา 3% นะครับซึ่งก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำมา 2-3 วันติดต่อกันนะสำหรับตัว Com7 นะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวก Advice นะฮะแต่ไม่ติด ranking ไม่เป็นไรนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Advice นะเพื่อนเขาในกลุ่มนะครับวันนี้ก็บวกมาได้ประมาณสัก 6% นะฮะก็ถือว่าบวกมาได้โทษทีครับประมาณ 4% นะครับก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีถามว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงมีแรงซื้อเข้ามานะครับอันนี้เลยนะครับก็เป็นข่าวที่เข้ามานะในส่วนของตัว Apple นะฮะ Apple รายงานกำไรสุทธิไตรมาสแรกของปี 69 นะเติบโตแรงนะครับก็อันนี้ส่งเรื่องของตัว iPhone นะครับแล้วก็ตัวบริการนะก็มีกำไรสุทธิที่ 2,000 ล้าน 16,000 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วง ใน year on year ปีที่แล้ว นะครับเพราะนั้นแน่นอนนะพอยอดขาย Apple เนี่ยดีขึ้นนะครับทุกคนก็คาดการณ์กันนะครับว่าอ๋อ กลุ่มที่ ขายพวกสินค้า iPhone นะครับก็น่าที่จะปรับตัวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตัว Com7 เนี่ยเราแนะนำมา3วันติดต่อกันนะครับ เนี่ยนะตั้งแต่วัน เนี่ยนะวันพุธนะวันพุธ แนะนำช่วงเช้านะครับเมื่อวานแนะนำช่วงบ่าย นะครับแล้วก็วันนี้แนะนำช่วงเช้านะฮะเรียกว่าเรา ล้อไปกับในธีมเนี่ยนะครับคือเรามองเรื่องของตัว กำไรนะฮะที่มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้ cover นะฮะอันนี้เป็นในเรื่องของตัว consensus ที่เขา คาดการณ์เอาไว้ นะแต่ว่าจังหวะมันแมทกันพอดีนะกับในส่วนของ Apple ที่มีการประกาศงบออกมาดีก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างดีอันนี้นะครับ โอเคทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับทางด้าน ตลาดรอบบ้านเนาะอย่างที่กี้นี้เรียนไปนะครับว่าวันนี้ รอบบ้านในฝั่งที่เป็นกลุ่ม tech เนี่ยลงค่อนข้างแรงนะฮะ ไต้หวันนะลงมา 1.4% ฮ่องกง 2% เนี่ยนะฮะ จีนลงมาเกือบๆ 1% นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่ม tech ไม่ค่อยสวยนะวันนี้นะ ส่วน ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีก็ทรงๆตัวนะครับดูแล้วไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับส่วนฝั่งที่ดีนะครับจะเป็นในส่วนของฝั่งที่เป็น Emerging ซะส่วนใหญ่นะครับ อย่าง นะครับอินโดวันนี้ดีดขึ้นมาแล้วเนาะหลังจาก2วันเนี่ยเรียกว่าลงกันจนอ่วมนะฮะจากในเรื่องของความกังวลการถูกปรับลดน้ำหนักใน MSCI เรื่องของตัว Free Float นะครับส่วน เวียดนามก็ rebound มาได้ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อกันนะครับในส่วนของ future นะ future ต้องบอกไม่ค่อยสวยเลยนะฮะ ดาวโจนส์ future ลบมา320 NASDAQ ลบมา215นะฮะ น้ำมันนะลงมาประมาณ1เหรียญนะครับอันนี้อย่างที่เรียนไปว่าทางสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะลดนะในส่วนของ การแบนในส่วนของการส่งออกของน้ำมันเวนีนะก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยมีความกังวลว่าตัว supply น่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย อ่อนตัวลงมานั่นเองนะครับ ส่วน ใครเป็นแฟนคลับทองคำวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะเวลาขึ้นแรงเหมือนกันวันนี้ลงก็ลงแรงเช่นกันนะวันนี้ลงมา200เหรียญเลยนะฮะ200เหรียญเลยนะฮะ ส่วนในประเทศลงมา 4,400 บาทนะฮะโอ้โหเรียกว่าตรงนี้นะฮะรถไฟเหาะจริงๆนะเมื่อวานนี้พุ่งนะวันนี้ลงแรงจริงๆนะฮะ โอเค ดอลลาร์นะครับ 96.58 นะครับเงินบาท 31.4 31.39 นะฮะอ่อนค่าลงนะ แล้วก็บอนด์อยู่ 4.27 โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผมทางด้าน กลยุทธ์ในช่วงบ่ายนะครับกลยุทธ์ในช่วงบ่ายเนี่ยเรามองภาพของตัว พลังงานแล้วก็ปิโตรเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดัน นะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามองภาพตัวเซ็นเอกเนี่ยน่า จะ แกว่ง ตัวอยู่ในแดนลบต่อเนื่องจากช่วงเช้านะครับโดยเราให้กรอบนะครับของการสวิงเนี่ยเอาไว้ที่กรอบนี้ก่อน ลงประมาณนี้นะด้านล่างจะอยู่ประมาณสัก1320นะฮะ เป็นไฮตรงนี้เนาะ1320 นะครับอันนี้เป็นโซนด้านล่างนะส่วนโซนด้านบนแน่นอนนะฮะก็คงจะเป็นโซนที่เด้งขึ้นไปแล้วก็ติดเนี่ยโซนเนี้ยนะครับประมาณ1335นะครับตรงนี้ถามว่า โมเมนตัมดีไหมต้องบอกไม่ดีนะครับเพราะว่าตัว SET Index เนี่ยมีการหลุด โซนสวิงบนลงมาเนาะ1330ที่เรากำหนดให้เป็นจุดในการเล่นเด้ง นะครับตรงนี้หลุดลงมาแล้วอันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัว SET Index มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงนะอ่อนตัวลง นะครับโดยระยะสั้นๆเนี่ยให้มองที่1320ก่อน นะครับแต่ว่าถ้าถามว่ารอบนี้มองตรงไหนนะครับไปมองตรงบริเวณเส้น10วันเนาะ1315ประมาณนั้น นะครับเอาเป็นว่า1315 1320จะเป็นจุดในการเข้าเล่น rebound ก็แล้วกัน นะครับแต่ว่าถ้ามองระยะสั้นหน่อยก็ดู1320นะครับแต่ว่าบริเวณ1315ไม่ควรหลุดนะครับเพราะว่าเป็นแนวเส้นค่าเฉลี่ย10วันเนาะที่ประมาณ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่หลุดเลยเนาะเนี่ย ถ้ารอบนี้หลุดลงมาก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นอย่างที่เราเรียนไปนะเราย้ำกันมาหลายวันแล้วนะนักลงทุนที่ได้ติดตามกันน่าจะเห็นภาพกันอยู่นะครับว่าเราบอกเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าถ้าตัว SET Index เนี่ย เข้ามาถึงโซนบนตรงเนี้ยนะ1330ถึง1345นะเอาแนะนำให้กลยุทธ์ในการลงทุนตรงโซนนี้เป็นไงฮะ เน้น trading เน้นเล่นสั้นๆเนื่องจากว่าตัว RSI เนี่ยมันจะเข้าเขต overbought ซึ่งมันเป็นไปอย่างที่เรามองกันไว้เลยนะครับมันขึ้นมาอาจจะไม่ได้ overbought ดีนะแต่ว่าเรียกว่าใกล้เคียงมากๆนะครับแล้วก็ตัว SET Index ก็ขึ้นมาถึงแนวต้านที่เราบอกไว้เลยนะประมาณ1345นะครับแต่สิ่งที่เรามองไว้คือมันหลุด1330ตรงนี้ลงมาทำให้ภาพมันไม่ค่อยดี นะครับก็เลยต้องมาเตือนอีกรอบหนึ่งนะครับว่าช่วงนี้การจะเข้าซื้อเน้นเป็นการรอซื้อช่วงอ่อนตัวน่าจะดีกว่า นะครับไม่อยากให้ไล่ราคา นะครับ โอเคใครจำกันได้เนาะกด1มาให้ผมนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าเราเตือนกันมาตั้งแต่ วันที่ขึ้นมาแรงๆเลยเนี่ยนะตั้งแต่เข้าโซนเนี่ย นะครับเราก็บอกกันมาแล้วนะฮะว่าโซนเนี่ยมันไม่ใช่โซนที่เราจะต้องมาบู๊ต้องมารีบมาซื้ออะไรกันตรงนี้นะครับมันใกล้ overbought มันเป็นแนวต้าน upside มันค่อนข้างจำกัด นะครับตรงนี้จะเป็นจุดในการเล่นรอบมากกว่านะลักษณะการดิ่งนะครับเราเตือนกันมาทุกวันนะนักลงทุนนะอย่าพลาดนะเราไปซื้อโซนนี้โอ้โหต้องบอกว่า นะต้นทุนเราสูงอ่ะนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราพยายาม สื่อสารนะให้นักลงทุนเข้าใจว่าเฮ้ยตรงโซนเนี่ยเราควรจะพิจารณาในการเล่นแบบไหนนะครับเพื่อจริงๆก็คือประเด็นก็คือเราไม่อยากให้นักลงทุนเนี่ยเข้าไปติดโซนบนเนาะเราก็เตือนกันมาทุกวันนะประมาณ3วันแล้วนะครับก็ถือว่าการเตือนของเราถือว่ารอบนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าขึ้นไปเป๊ะเลยนะเราก็ย่อลงนะครับก็หวังว่านักลงทุนจะไม่ไปติดโซนบนนะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ากลยุทธ์เนี่ยแนะนำตัวไหนกันนะครับผม ก็กลยุทธ์เนี่ยแนะนำในช่วงบ่ายนะครับก็เน้นเป็นในส่วนของตัวหุ้นที่เป็น งบ Q4D ก็แล้วกันนะฮะก็อย่างเช่นตัว True นะครับ CPO แล้วก็ ITC นี่ นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นที่งบ Q4D ทีนี้เรามาดูในส่วนของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับผมก็ต้องบอกว่า หุ้นใหญ่ๆวันนี้มีภาพของการพักตัวนะครับเราเลยพยายาม หาหุ้นที่มันดูแล้วเป็นหุ้นเล็กนะครับเพื่อเอามาเล่นการ trading ซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ มาดูตัวแรกกันนะตัวแรกเนี่ยเราเลือกเป็นตัว WAUP นะฮะ จริงๆ WAUP ตัวนี้เราก็แนะนำมาหลายรอบนะฮะเพียงแต่ว่าราคามันยังไม่ได้มาตามอย่างที่เราคาดหวังกันไว้นะแต่ว่าโดยทรงกราฟไม่ได้แย่อะไรนะฮะ ก็ให้ภาพของการแกว่งตัวขึ้นเนาะแบบ sideway up ได้ นะครับมองเป็น sideway up ได้อันนี้ ตีให้สวยหน่อย ประมาณนี้เนาะน่าจะผ่านได้ sideway up นะครับยก high ยก low สวยงาม นะครับล่าสุดราคาหุ้นก็ผ่านตัวเส้น10นะครับส่วน50 200ไม่หลุดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ นะครับ indicator เป็นไงนะ indicator MACD ยืนเหนือ0นะครับ RSI ยืนเหนือ50นะครับส่วนโมเมนตัมนะงบ Q4 นะสำหรับตัว WAUP นะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นอันนี้ตาม consensus เนาะอาจจะไม่ได้โดดเด่น นะครับเพราะว่า Q3 ตัวเนี้ยที่มันกำไรกระโดดขึ้นมาเป็น400เกือบเกือบ500เนี่ยมันมีตัวExcess นะครับของตัวการใช้น้ำของ Data Center ที่รับ book พิเศษเข้ามานะแต่ว่า Q4 ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีในจุดนี้นะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวกำไรเนี่ยมัน drop ลง Q1Q นะครับอย่างไรก็ตามนะทาง Consensus เนี่ยยังมองว่าไอ้ตัว Excess ของตัวน้ำปริมาณการใช้น้ำที่เยอะกว่าโควต้านะถือว่ากำหนดที่เขาเซ็นสัญญากันไว้เนี่ยน่าจะยังมีต่อเนื่องนะในปีนี้นะครับเพราะนั้นตัว Excess ของการใช้น้ำเนี่ยมันน่าจะยังมี book เข้ามานะเพียงแต่ว่ามันจะ book Q ไหนในปีนี้แค่นั้นเองนึกภาพออกเนาะไอ้นะครับเพราะนั้นโดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้อันนี้ต้องเน้นว่าเป็น consensus นะครับ ส่วนสัญญาณกราฟก็ตามที่เราบอกไปนะอยู่เกณฑ์ที่ดีนะครับขอแนะนำเก็งกำไรนะครับ แนวรับ 4.42 นะครับแนวต้าน 4.56 cut loss ที่ 4.36 นะครับ โอเคมาดูอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว BKA นะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้ cover นะครับแต่ว่าเราก็แนะนำตามกราฟเลยนะอันนี้ต้องบอกว่ากราฟค่อนข้างดี
คือถ้าตอนนี้ผม
ตรงกราฟนะครับมันมีหลายอย่างนะที่เป็นสัญญาณบวกขึ้นมานะนักลงทุนเดี๋ยว ผมจะไล่ เรียง ให้ เนาะจำตัวนี้ดีๆเนาะ
ไม่
โอเคประมาณนี้แล้วกัน ทรงกราฟเนี่ยถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะมองเห็นเป็นภาพของการโค้งตัวขึ้นมาเนาะแบบตัว U แบบนี้เนาะถ้ามองกันระยะสั้นๆเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้ถูกไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาเนี่ยมันดีดตัวขึ้นเนาะแล้วก็ผ่านตัวเส้น50ขึ้นมาอันนี้ถือว่าดีไหม ถือว่าดีปกติเราเอาแค่10วันเนาะอันนี้ผ่าน50วันเลยถือว่าดี นะครับ แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไม่หลุดด้วยเห็นไหมอันนี้ยิ่งดี นะครับอันนี้บวก1ละนะครับบวกที่2นะครับ เรื่องของตัว indicator เป็นไงฮะ indicator RSI ขึ้น MACD ขึ้นเห็นไหมฮะ แล้ว volume เป็นไงฮะ
กลับไปเลย
โอ้ volume ดีด้วย
ยังไง
volume ดีด้วยเห็นไหมเข้ามา3วันเลย ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่ง อยากให้คุณได้สังเกตเดี๋ยวเรามาฝึกกันเนาะ มาลองดูกันนะฮะลองฝึกฝนกันดู ทีนี้ผมขยายตรงนี้ให้ดูเนาะ เดี๋ยวนักทุนช่วยกันถ้าใครมีความรู้ตรงนี้เนาะก็ ลองพิมพ์กันมาเนาะตอบคำถามดูว่าในส่วนของ indicator เนาะ ทั้ง RSI ทั้ง MACD นะครับ indicator เขาทำอะไรอยู่ ใบ้ให้นิดนึง ให้เทียบตัว low เขา ใบ้ให้นิดนึงนะ กับ low ของตัว ราคานะ
ต้องครับ
ใครรู้ตอบกันมานิดนึงนะแต่ว่าผมว่าไม่ยากนะถ้าได้ติดตาม
ผมก็ตรวจ
เทคนิคของผมมาเรื่อยๆผมจะมีแนะนำพวกนี้ไว้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ได้ยากอะไรขยายรูปให้ดูนิดนึง ให้สังเกตที่โลเนาะอันนี้โลอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้โลอยู่ตรงนี้ แต่ ตรงนี้โลอยู่นี่นะอันนี้โลอยู่นี่อันนี้โลอยู่นี่ นะครับด้านบนโลลดลงเนาะ โลลดลง ด้านล่างโลยกขึ้น เรียกว่าทำอะไรนะนักลงทุนที่รู้เรื่องในส่วนของสัญญาเทคนิคอะไรพวกนี้นะก็พิมพ์กันมานิดนึงนะฝึกฝนกันนะครับจะได้เข้าใจว่าอ๋อวิธีการเลือกหุ้นถ้าเราไม่ได้รู้พื้นฐานเลย เราควรจะเลือกแบบประมาณไหนนะครับเพื่อให้มีโอกาสในการให้หุ้นมัน rebound ขึ้นไปได้
ใช่มันก็คืออันตราย
นะครับ นะครับลองพิมพ์กันมาเนาะเดี๋ยวผมมาเฉลยให้ทีหนึ่งนะแต่ผมว่าไม่ยากนะอันนี้ guideline ให้ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ โอเคก็แนะนำเก็งกำไรนะ แนวรับ 0.86 นะครับ แนวต้าน 0.92 นะครับแล้วก็ cut loss ที่ 0.83 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันก่อนนะเผื่อให้เวลานักลงทุนแต่จริงๆมีพิมพ์มาแล้วนะพิมพ์มาแล้วนะฮะเดี๋ยวให้เวลาอีกนิดนึงนะเผื่อจะได้ทบทวนกันนะครับปตท. GC วันนี้นะฮะมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็อย่างที่เรียนไปเนาะว่าในส่วนของ1แหละ sentiment ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลง นะครับเราก็ยังมีเรื่องของอันนี้ตามข่าวเนาะเรื่องของการทำกำไรของฟันโฟนะครับแล้วก็งบ Q4 น่าจะมีการขาดทุนเยอะนะครับ ส่วนบิ๊กกริมนะครับอันนี้เป็นข่าวครับ ทุ่มงบ 70,000 ล้านนะใน5ปีนะเร่งขยายพลังงานหมุนเวียนทั่วโลกนะฮะ
ลงหรือ
ปี69นะปีนี้นะคาดว่าจะมีกำไรเติบโตประมาณ
ลงลงจริงๆมันก็ลงมา
10-15%
ใช่ เพียงแต่ว่าโอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันก่อนนะครับผม มีนักลงทุนตอบมาท่านเดียวเลยนะโอ้โหนะ แม่จริงๆต้องบอกว่าผมนึกว่านักลงทุนน่าจะทราบกันหลายท่านนะสงสัยจะยากไปนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมอธิบายแต่ว่าที่ตอบมาถูกต้องเลยนะ
กลางปี กลางปี
bullish divergence นะครับผม วิธีดูนะนักลงทุนนะสำหรับตัว divergence นะครับผม เวลาเราดู divergence นะครับถ้าเราเป็นลักษณะของการ divergence แบบขึ้นเนาะแบบเนี้ยแบบขึ้นแบบเนี้ย ให้สังเกตที่โลของเขานะฮะโลของเขาอยู่นี่เนาะอันนี้โล1ถูกไหมฮะอันนี้โลที่1อันนี้โลที่2นะครับแล้วให้นักทุนเนี่ย ลากตรงโลเนี่ยลงไปเลยฮะ ปื๊ด นี่นะ โลที่2ตรงนี้นะลากลงไปเลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูโลที่1กับโลที่2กันก่อน
ครั้งที่
โลที่1เป็นไงฮะโลที่1กับโลที่2เป็นไงฮะโลตรงนี้
ก็
อยู่สูงกว่าโล2ไหม อันนี้ชัดเจนเนาะโลตรงนี้ต่ำโทษทีครับ ถูกแล้วโลที่1เนี่ยสูงกว่าโลที่2ก็คือโลมันต่ำลงเนาะ
เป็น
ตัวราคาต่ำสุดเนี่ยผมเห็นไหมผม mark ไว้ที่จุดต่ำสุดนะจุดต่ำสุดต่ำลงเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูจุดต่ำสุดของตัว indicator คือโซนนี้เนาะตรงนี้
ก็จะ
เป็นไงฮะยกขึ้นไหม
ก็
โอ้ยกขึ้นนะอันนี้ชัดเจนเนาะผมพยายามขยายรูปให้อันนี้ยิ่งชัดเนาะ MACD จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เป็นไงฮะยกขึ้น
อ๋อยังไงก็ต้อง
แบบนี้เราเรียก divergence นะฮะแต่ว่าจริงๆ divergence เนี่ยมันจะมีเป็น negative นะครับกับเป็น
แต่
positive
ไม่
นะครับถ้าเป็นขาขึ้นแบบนี้เราจะเรียก positive divergence นะครับก็คือเป็น divergence ขาขึ้นนั่นเองโอเคเนาะ ส่วนถ้าเป็นด้านบนนะสมมุติว่ามันไปเกิดด้านบน สมมติมันไปเกิดด้านบนโซนนี้นะอันนี้สมมุตินะ
ก็มีคุณไว้
เดี๋ยวลองดูว่ามีไหม
ถือไว้เลยเพราะว่า
ตรงนี้มันก็ไม่ถึงก็ใช่เนาะ
เรา โอกาสมีโอกาสการ มันไม่
ก็ไม่ถึงก็ใช่นะโอเคไม่เป็นไร ถ้าเป็นโซนด้านบนเกิด
ครับ
สมมติว่าเกิดด้านบนเนาะ
วันที่
ตรงนี้นะฮะแล้วมันเกิด
เรา
divergence เนี่ยตัว low ต่ำตัว high ของ indicator ก็ต่ำลงแบบเนี้ยนะครับเขาจะเรียกเป็น negative divergence นั่นเองโอเคเนาะสลับกันนะสองด้านนะครับ แต่ว่าที่นักลงทุนตอบมาโอเคเลยเนาะขอบคุณมากนะครับ แสดงว่านักลงทุนท่านนี้น่าจะมีความเข้าใจเนาะ
ต้องจะมีรหัส
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านเลยเนาะที่กดหนึ่งกันเข้ามานะก็ เราย้ำกันมาทุกวันแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ตอน วิเคราะห์เซตนะหรือว่าตอนท้ายเราก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คาดหวังว่านักลงทุนน่าจะไม่ไปติดโซนบนกันเนาะนะครับแต่เห็นในคอมเมนต์เนี่ย มีนักลงทุนท่านหนึ่งบอกว่ามันทำท่าจะไปนะ เลยวางขายเลยนะโอ้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูคำถาม กันเนาะ อย่างที่เมื่อวานนี้บอก ไว้เนาะว่าเมื่อวานนี้ตอบด้านบนลงมานะฮะวันนี้เราตอบจากด้านล่างขึ้นไปนะฮะจะได้ เกลี่ยกันนะฮะเพราะโดยปกติจะตอบจากด้านบนลงมาด้านล่างไม่ได้ตอบเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ตอบจากด้านล่างนะฮะ แนวรับของปตท.โทษทีครับตัว CPO นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก 43.5 นะครับแนวเส้น10วันเนาะ 43.5 นะครับ
แล้ว
Inset นะครับ Inset ดูแนวเส้น10วันเช่นกันนะฮะ 1.96 เป็นแนวรับนะฮะส่วนแนวต้านก็ไฮเดิม 2.08 นะครับ BCP นะครับดูแนวรับนะครับประมาณแถว30บาทนะครับแถวเส้น10วันนะครับ
ตัว
โอเควันนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของ Coffee Break นะวันนี้อาจจะไม่ได้ตอบคำถามเยอะนะเพราะว่าจริงๆอยากจะแชร์ความรู้เรื่องของการดู Divergence นะผมว่ามันมีประโยชน์นะให้กับทางนักทุนนะครับเพราะว่าพวกนี้นะเวลาเราเข้าใจมาแล้วเนี่ยเราน่าที่จะเอาไปใช้ได้เนาะแล้วก็น่าที่จะไป หาหุ้นนะในส่วนของการเล่น rebound เวลาลงมาแรงๆวิธีการเล่น rebound เวลาลงมาแรงๆดูยังไง นะครับตรงนั้นผมว่ามันดูแล้วมีประโยชน์นะครับก็เลยมา แชร์ ในส่วนของ
ชื่ออะไร
มุมมองทางเทคนิคในจุดนั้นให้นะครับส่วน
จะได้บอก
SET Index นะครับผมเราสรุปกันให้ทีหนึ่งนะครับว่าภาพรวมตอนนี้อยู่ในช่วงพักตัวนะครับเป็นแบบที่เราคุยกันมา
เกมที่ มีไป
2-3 วันแล้วนะครับแต่ว่ามันหลุดแนว 1330 ลงมานะครับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องดูจังหวะถอยลงมานิดนึงเนาะไปดูแถวโซนเส้น10วันนะครับประมาณ 1315 1320 นะครับเป็นจังหวะในการ
ผลของการสร้าง ต่อก็จะ
รอซื้อเล่น rebound ช่วงอ่อนตัวนะช่วงนี้เน้นรอย่อซื้อนะครับไม่ไล่ราคา ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามครับกลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์ครับสวัสดีครับ